สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม บริษัท ดี ซี Consultant เสนอ
แนะนำหน่อยสิคะ
ก็ที่นี่นะครับก็จะมีช็อกโกแลตมูสนะฮะ มี banana mousse นะครับผมแล้วก็มี black forest cake นะฮะ
อ๋อ
มีอีกอันนึงแล้วก็มีขนมชั้นด้วย
ขนมฉันไม่มีค่ะคุณคะ
รอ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 
เป็นพวกขนมเอ่อเบเกอรี่เป็นเค้กแบบฝรั่งเศสนะคะ
เค้กทำเองนะจ๊ะทำเองนะจ๊ะอร่อยนะจ๊ะ
แล้วก็เป็นเนื้อมีพวกมูสต่างๆด้วยขนมมองบลัง มองบลังเก่าเกาลัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ชอบมากเอาทุกอย่างหมดเลยค่ะของเขาอร่อยทุกอย่างอ้าว
คุณลูกค้า
หลวงพี่เจ้าค่ะนมัส
ไม่ใช่เขาเป็นลูกค้า
อ้าวเหรอคุณลูกค้าสวัสดีค่ะ
เขาเป็นลูกค้า สวัสดีครับคุณลูกค้าต้องการจะเอาอะไรไหมครับ
รับ รับอะไรคะ สตรอเบอรี่โซดา
อ๋อ ได้ครับ
แล้วคุณล่ะคะ triple chocolate
Triple Chocolate โอเคครับ
triple มอม้าสิคะ
ทอทหารมา
ฉันชอบมอม้าค่ะ
<laughs> เอางี้เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันดีกว่า
จะได้กินไหมสองคนนี้คอยสักครู่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจดออเดอร์แล้วส่งให้เด็กที่ร้านนะครับ
ค่ะ
ตามสบายเลยคุณพี่
เชิญค่ะ คุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ
ทำดีที่พ่อทำวันนี้นะคะอยู่กับพี่อ๊อฟปองศักดิ์ค่ะเราจะมาคุยกันว่าพี่อ๊อฟปองศักดิ์รักพ่อภาคปฏิบัติอย่างไรค่ะ
บ้านเรามีในหลวงที่รักเรา ที่เข้าใจและเป็นห่วงใยมาถึงวันนี้
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ยามาฮ่าฟิลาโนและฟิโอเร่หัวฉีด smart ใช่ สไตล์ไหนก็ใช่เลย
พี่ออฟคะพี่ออฟเป็นนักร้องมากี่ปีแล้วคะ
ครับ ตอนนี้เข้าปีที่เก้าครับ
เก้าปีแล้วเนาะ
ใช่เก้าปีแล้วครับ
ร้องเพลงมาก็เยอะแยะคิดว่าเพลงไหนที่มันตรงกับตัวพี่ออฟที่สุดคะ
ก็คงจะเป็นเพลงจุดอ่อนของฉันอยู่ตรงที่หัวใจครับเพราะว่าจริงๆเอาว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะรู้สึกว่า เวลาเวลาเราทำอะไรก็ตามต่อให้ต่อให้เราแสดงอะไรออกมาก็ตามบางทีสิ่งที่เราแสดงกับสิ่งที่ใจเราต้องการจะบอกมันอาจจะไม่สามารถถ่ายทอดออกมาได้ตรงกันก็ได้
ต้องทำเป็นแข็งแรงอะเนาะ
อืม ใช่ครับ
ไหนๆยังไงนะยังไงนะเพลง
จุดอ่อนของฉัน อยู่ตรงที่หัวใจ
ที่ทำเป็นแข็ง
ไม่ต้องขนาดนั้น
แรงที่ฉันแสดง
อ่ะก็ อ่ะชอบเพลงนี้ไหมตรงไหม
ฉันนี่ของอาตุ้ยเพลงที่เหมาะกับตุ้ยคือจุดอ่อนเหมือนกัน
ของฉันอยู่ตรงที่หัวใจขอบคุณมาก
ไม่ใช่เพลงนี้
อะไรครับ
เธอคือจุดอ่อน
เฮ้ยไม่ใช่
ตลอด
เฮ้ยว่า
ไม่แต่เพลงนี้จริงๆมันสะท้อนจริงๆนะอืมทีนี้มาทำดีที่พ่อทำอาก็อยากจะถามพี่อ๊อฟว่าประทับใจในสิ่งใดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมากที่สุด
ครับ ครับ คือออฟแบบเป็นคนเป็นคนรักครอบครัวอยู่แล้วครับแล้วก็เป็นคนเป็นคนรักแม่มากแล้วสิ่งที่ทำให้ออฟตระหนักอีกครั้งหนึ่งก็คือออฟได้ได้ตอนออฟทันครับทันในช่วงที่สมเด็จย่าท่านยังอยู่
ค่ะ อืม อืม
แล้วเราก็ได้เห็นถึงสิ่งที่พระองค์ท่านมีมีความรักให้กับสมเด็จย่าอะไรอย่างเงี้ยครับออฟก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยท่านดูแลดีมากแล้วทำให้เรากลับมามองตัวเองว่าเราต้องคือท่านมีหน้าที่ต่างๆที่ต้องทำเยอะแยะมากมายให้กับพระสงฆ์นิกรชาวไทยเยอะแยะอะไรเงี้ยครับพระองค์ท่านยังยังมีเวลายังดูแลสมเด็จย่าอย่างดีมากๆครับแล้วตัวเราเอง
ค่ะ แล้วเราล่ะ
ใช่ตัวเราเองทำทำได้ดีหรือเปล่า
อืมก็ทำให้คนไทยได้ตระหนักมากขึ้นเหมือนกันเนาะขนาด
ใช่ใช่ครับ
พระมหากษัตริย์พ่อของแผ่นดิน
ถูกต้อง
ยังคงปฏิบัติหน้าที่ของลูกให้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพวกเราแล้วเราก็มีพระองค์ท่านเป็นไอดอลเป็นแบบอย่างในทุกๆด้านเนี่ยคือความภูมิใจของคนไทยเนาะพี่อ๊อฟเนาะอืมถามพี่อ๊อฟอย่างหนึ่งในชีวิตของนักร้องแล้วก็นักแสดงเนี่ยคือเกียรติยศอันสูงสุดก็คือการได้แสดงต่อหน้าพระที่นั่งเนาะพี่อ๊อฟได้มีโอกาสได้แสดงต่อหน้าพระที่นั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือยังคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
ร่วมทำความดีโดย อิชิตันกรีนที อีซูซุดีแม็ก วีครอสใหม่
พี่อ๊อฟได้มีโอกาสได้แสดงต่อหน้าพระที่นั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือยังคะ
ถ้าถ้าต่อหน้าพระองค์ท่านยังยังไม่เคยได้มีโอกาสครับแต่ออฟเคืยได้มีโอกาสร้องเอ่อต่อหน้าพระพักตร์ของพระเทพ
อ ม อืม
ครับผมเราแล้วคือออฟจำความรู้สึกนั้นได้เลยคือมันเป็นมันเป็นคอนเสิร์ตที่อ่าเป็นรวมนานาชาติด้วยครับแล้วก็เอ่อสมเด็จพระเทพเนี่ยท่านเสด็จ
ค่ะ
เราก็เกรงมากครับเอาก็ทำอะไรไม่ถูกเอาก็ เหมือนแบบตื่นเต้นแล้วได้มีโอกาสไปเข้าเฝ้าด้วยก็เห็นเขาเห็นพระองค์ท่านจับจับมือให้กำลังใจนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเอาก็
ให้กำลังใจนักแสดงทีมงาน ค่ะ
จะจับเราไหมนะ <laughs> จับเราไหมนะแต่ในใจเราอยากมากแต่ว่า
ก็เลยอยากว่าใช่ไหม
พระองค์ท่านก็เลยไปแต่ว่าแค่ได้อยู่ใกล้ๆเราก็แบบเราก็รู้สึกเรารู้สึกอิ่มแล้วอะครับมานั่งคิดอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเป็นพระเจ้าอยู่หัวของเราที่อยู่อยู่ตรงหน้าทรงใช่
ทรงเสด็จมาทอดพระเนตร
เราจะทำยังไงเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยคงแบบคงคงเป็นอะไรที่
อืม
อิ่มแบบอิ่มมากๆครับ
เหมือนล่องลอยนะอิ่มมาก
ใช่เหมือนลอยใช่ใช่ครับใช่
แล้วถ้าเกิดว่า จะได้ร้องเพลงต่อหน้าพระพักตร์ของท่านเนี่ยคิดว่าอยากจะร้องเพลงไหนคะ
อยากร้องเพลงของพี่เบิร์ดครับแล้วเป็นเพลงที่เอ่อเอาว่าเป็นเพลงที่ดีมากๆครับ
นะคะนะคะขอฟังหน่อยได้ไหมคะ
บ้านเรามีในหลวงที่รักเรา ที่เข้าใจและเป็นห่วงใยมาถึงวันนี้
อื
เนี่ย
เป็นความหมายที่ดีมาก
ใช่เป็นความหมายที่ดีครับ
สุดท้ายนี้อยากให้พี่ออฟนะคะ ฝากบอกแฟนๆรายการทำดีที่พ่อทำน้องเยาวชนนะคะว่าการที่เราได้น้อมนำราชธรรมของพระองค์ท่านมาใช้พระองค์ท่านเป็นไอดอลเป็นแบบอย่าง แล้วเราได้ยึดหลักแนวทางปฏิบัติในชีวิตแล้วอ่ะมันทำให้ชีวิตเราดียังไงคะ
คือเอาว่าการที่เราได้มีต้นแบบที่ดี มันทำให้เรารู้จักการการใช้ชีวิตและทำให้เรารู้จัก วางว่า สิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำหรือแม้แต่เวลาเราจะทำอะไรก็ตามทำให้เรามีสติมากขึ้น แล้วก็ มันทำให้เรารู้ว่าผลของการที่เรามีสติ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับในกับกับตัวเราบ้างในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราเอาว่าเป็นสิ่งที่ดีนะบางทีเราไม่สามารถทำได้ทุกข้ออย่างที่อย่างที่พระองค์ท่านทรงตรัสไว้
อย่างพระองค์ท่านทำได้หมดเออ
หรือว่าอย่างที่พระองค์ท่าน ทรงทำได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมแต่
ได้บางข้อ
ได้บางข้อก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่าพระสวัสดิกรชาวไทยวัยรุ่นสมัยนี้ปัจจุบันนี้เด็กๆน้องๆอะไรเงี้ยก็มีเยอะมากแล้วถ้าเกิดว่าคนละข้อเอาว่า เราคงได้เห็น
คนดี
คนดีมากขึ้นคงคงได้เห็นประเทศไทยมีรอยยิ้มมากขึ้นก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผม
ก้าวหน้า อืมแล้วขอให้ทำได้สัก
ครับ
ข้อสองข้อน้อมนำไปใช้ความเจริญจะเกิดขึ้นกับตัวเราแล้วก็บ้านเมืองสังคมของเรา
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
งั้นก็ต้อง ไปรักพ่อภาคปฏิบัติกันทุกคนหน่อยสิเนาะ
อืมถูกต้องครับ
เพื่ออนาคตของเราทุกคนนะคะวันนี้ขอบคุณพี่อ๊อฟปองศักดิ์มากนะคะขอบคุณนะคะ
โอ้ยขอบคุณมากครับยินดีมากครับ
ค่ะแล้วอันนี้ใครจ่ายอะคะ
ก็ก็ต้องเป็นอามา
ฮะ
อาสิ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวลาคุณผู้ชมก่อนนะเดี๋ยวเคลียร์เรื่องบิลกันคุณผู้ชมคะขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามทำดีที่พ่อทำวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ ครับ สวัสดีครับ
ไม่ขอบคุณก็ส่วนขอบคุณแต่ว่าเรื่องนี้คือใครจ่ายไง
เอางี้ถ้าเกิดจะมานั่งถกเถียงกันขนาดนี้ไปจ่ายเลยปะอา
ฉันยินดีที่จะถกเถียงมากกว่าไปจ่ายเงิน ก็ฉันยินดี
<laughs>
ดีซีชื่นชมทุกความดีครับ